รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ หลายสัปดาห์แล้วนะคะ ที่แอร์ไม่ได้พาคุณผู้ชมออกมาเที่ยวนอกเมือง งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ไม่เอาดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเลยแอร์ขอพาคุณผู้ชมออกมาเที่ยวนอกเมืองกันหน่อยดีกว่านะคะ กับเมืองเล็กๆ เมืองน่ารักเมืองนี้ เมืองนครชัยศรี ถ้าอย่างนั้นแอร์ขอตั้งชื่อว่านครชัยศรีนครสุขีละกันค่ะ เพราะว่านี่คือรายการ Happy Friday ค่ะ
สนับสนุนโดยเนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่มีคอลลาเจนและวิตามินซีจากเนเจอร์กิฟต์
วันนี้แอร์มาเที่ยวอำเภอนครชัยศรีค่ะ เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ มีเรื่องราวบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยสุโขทัย เมืองที่แม้ไม่โด่งดังโฉงฉาง แต่เมืองนี้ก็ไม่เงียบเหงาค่ะ คงมีนักท่องเที่ยวมาไม่ขาด เพราะนครชัยศรีนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดนครปฐม และอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ วิถีชีวิตที่มีสไตล์ หาไม่ได้ง่ายในยุคปัจจุบัน แต่นครชัยศรียังคงซ่อนความงดงามไว้ได้อย่างครบครัน ทั้งเมือง ทั้งคน ทั้งวิถีชีวิตที่เราหาดูได้ไม่ง่ายนัก ความสุขตลอดเดือนนี้ที่แอร์อยากเอามาฝาก มีหลายอย่างเลยค่ะ เที่ยวไปกับแอร์นะคะ ที่นี่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ ความงดงามตามธรรมชาติยังมีให้เห็นที่นครชัยศรี ความงดงามที่มนุษย์สรรสร้างก็น่าทึ่งและน่าประทับใจ แอร์ขอเริ่มต้นที่สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิต ที่มนุษย์นักฝันเขาสานฝันของตัวเองให้กลายเป็นจริง และกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของนครชัยศรี พิพิธภัณฑ์รถเก่า เจษฎาเทคนิคมิวเซียมค่ะ ไปเที่ยวกับแอร์นะคะ
บัตรเครดิตธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงฮวงจุ้ยเพิ่มสุขอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้จะขอพาท่านผู้ชมมาดูการจัดฮวงจุ้ยภายในสำนักงาน เน้นเป็นการจัดภายในแผนกของท่านครับ โดยที่จะขอเน้นสำหรับแผนกขายเป็นหลักสำหรับสัปดาห์นี้ครับ เพราะถือว่าแผนกขายต้องเป็นแผนกที่สำคัญที่สุดครับ เอาโชคลาภเอาเงินทองเข้ามาที่บริษัทของท่านครับ การจัดเฟอร์นิเจอร์ภายในของตัวแผนกครับ จุดที่สำคัญก็คือจุดที่อยู่บริเวณเชื่อมต่อจากตัวประตูทางเข้าแผนกครับ การจัดเฟอร์นิเจอร์นั้นไม่ควรจะจัดให้กระชั้นประตูมากเกินไปครับ เพราะถือว่าจะเป็นคอขวดที่ส่งให้กระแสพลังนั้นไหลเข้าไม่ได้ครับ ส่วนลักษณะของการจัดโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะทำงานเนี่ยถ้าเกิดว่าท่าน มีพนักงานที่ต้องการให้ทำงานลักษณะที่เรียกว่าระดมสมองระดมความคิด การจัดให้หันหน้าเข้าหากันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับ จะทำให้พนักงานนั้นมีเรื่องที่จะพูดคุยกันปรึกษา สามารถที่จะทำให้มีผลลัพธ์ที่ดีได้ครับ ฮวงจุ้ยของส่วนแผนกขายที่ดีนั้นก็ควรจะมีส่วนที่เรียกว่าสามารถจะสัมผัสพลังจากภายนอกให้ได้ครับ ถ้าเกิดว่ามีผนังด้านใดด้านหนึ่งของตัวสำนักงานนั้นที่เป็นกระจกหรือเป็นหน้าต่างเชื่อมต่อกับตัวพื้นที่ของภายนอกได้ ก็จะถือว่าเป็นมงคลมากครับ เพราะว่าสามารถจะเอาพลังจากทั้งที่เปิดมาจากตัวประตูของตัวห้องแผนกเอง กับภายนอกของตัวอาคารเองเชื่อมเข้ามาได้ด้วย เรียกว่าสามารถจะก่อให้เกิดรายได้จากหลายทางครับ ลักษณะของห้องของส่วนขายเนี่ยจะต้องดูแล้วสว่างครับ ที่นี่เนี่ยถือว่าค่อนข้างมืดเกินไปครับ อย่างน้อยท่านก็ควรจะเพิ่มความสว่างของแผนกขายหรือส่วนขาย อย่างต่ำนะครับ ก็ควรจะให้ได้สักประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือของ Lotus ครับ จะช่วยทำให้เกิดความคึกคักความ active มากครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็หวังว่าท่านผู้ชมสามารถจะเอาเทคนิคการจัดฮวงจุ้ยของแผนกขายไปประยุกต์ใช้กับสำนักงานของท่านได้ครับ สวัสดีครับ
ถึงวันชำระหนี้แล้ว
ไปเลย
ชำระหนี้ค่าบัตรกดเงินสด เค Express Cash
จ่ายตรงเวลา
ลดดอกเบี้ยให้เลย มีวินัยจ่ายคืนดี ลดดอกเบี้ยให้สูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
รสยอดนิยม หวานหวานเผ็ดเผ็ด ปลาแมคเครลทอดราดพริก กลมกล่อมถึงเนื้อในแบบฉบับรสชาติคนไทยแท้ๆ อร่อยถูกปากคนไทยถูกใจคนทั่วโลก ต้องปลาแมคเครลทอดราดพริก หวานหวานเผ็ดเผ็ด ปุ้มปุ้ยปลายิ้ม อร่อย เต็มยิ้ม
นี่คือผู้ชายที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
เฮ้ยยุทธไปทำอะไรมา มันดูแบบ กาแฟไหมพี่
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย
พี่
คอลลาเจน coffee จากเนเจอร์กิฟต์
คนแรก ๆ เลยไหมฮะในบริเวณนี้ที่ทำบ้านแบบนี้
ใช่ครับใช่
ทำไมถึงเป็นรถฮะ
คือออกแบบมามันรถการ์ตูนครับรถการ์ตูนสกูบิดู
พี่เนี่ยเป็นคนที่เป็นนักสะสม
ฮะ
ชอบสะสมของเก่า
ปวดพี่ไปเอาของมาจากไหนครับ บางอย่างผมไม่คิดว่าเฮ้ยจะมีอยู่ที่นี่
เราเป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยีชุดหลอดประหยัดไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรเซอร์ และเราเป็นผู้คิดค้นชุดหลอดประหยัดไฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรเซอร์ วันนี้เราก้าวสู่ที่สุดของชุดหลอดประหยัดไฟเรเซอร์ ชุด แอล อี ดี เรเซอร์รุ่นใหม่ ประหยัดไฟ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Razer Green Mind Series ทนประหยัดสัมผัสได้
Audio Jungle.
สนับสนุนโดยอาหารเสริมจินดามณี รับประกันโดยอาจารย์หนูกันภัย
พิพิธภัณฑ์รถเก่า หรือเจษฎาเทคนิคมิวเซียม ก่อตั้งโดยคุณเจษฎาเดชสกุลฤทธิ์นักธุรกิจคนไทย ซึ่งเกิดแรงบันดาลใจ จากการเดินทางไปท่องเที่ยวดูงานด้านเครื่องยนต์กลไกในต่างประเทศ และได้พบเห็นพิพิธภัณฑ์หลายแห่ง ที่รวบรวมรถหายากไว้มากมาย และจัดแสดงได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ คุณเจษฎาจึงเริ่มสะสมรถยนต์หายากขึ้นบ้าง โดยเริ่มจากรถ Messerschmitt เค อาร์ สองร้อย รถการ์ตูน หรือไมโครคาร์ รถคันแรกที่นำเข้ามาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ยิ่งสะสม ยิ่งค้นคว้าก็ยิ่งเห็นว่า วิวัฒนาการยานยนต์มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้เกิดความสุข ความสะดวกสบาย เพราะยนตรกรรมทุกชิ้นจะแฝงไว้ซึ่งปรัชญาแนวความคิด ที่บ่งบอกถึงจิตวิญญาณของผู้ออกแบบและผู้ผลิต ซึ่งสามารถใช้เป็นบทเรียนแก่คนรุ่นหลังได้ดีทีเดียวค่ะ และจากการเริ่มสะสมทีละคันสองคัน จนปัจจุบันมียานยนต์ที่สะสมไว้กว่า เจ็ดร้อย คัน ตั้งแต่ยานยนต์ขนาดใหญ่ เช่น เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ รถโดยสาร รถเก๋ง รถการ์ตูน จักรยานยนต์ รถสามล้อ และรถจักรยานค่ะ ตอนนี้กลายเป็นของสะสมที่ได้ครบจากเกือบทุกชาติในโลกเลยทีเดียวค่ะ รถแบบแรกที่ไออยากจะให้ดูนะคะ ต้องเป็นรถแบบนี้เลยค่ะ รถแบบนี้เนี่ยนะคะ พิเศษมากๆก็คือเป็นทั้งรถและเป็นทั้งเรือได้ค่ะ หาดูได้ยากมากๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยนะคะ เขานำเข้าจากประเทศเยอรมนีค่ะ ความสามารถพิเศษของเขานะคะ ก็คือสามารถลอยตัวและขับอยู่บนผิวน้ำได้ โดยที่เวลาที่ขับอยู่บนผิวน้ำนะคะ เขาจะมีเกียร์พิเศษที่ใช้สำหรับในน้ำด้วยค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ น่ารักไหมคะ นี่คือรถ Nash Metropolitan ค่ะ รถคันนี้เนี่ยนะคะ คนที่นี่จะเรียกว่ารถแต่งงานค่ะ สาเหตุเนี่ยนะคะก็คือหลังจากที่ได้นำรถคันนี้มาแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะ ก็ได้มีคู่บ่าวสาวนะคะ มาขอยืมรถคันนี้เพื่อเอาไปใช้ในพิธีแต่งงาน หลังจากนั้นค่ะ ก็ยังมีคู่บ่าวสาวอีกหลายคู่นะคะ มาขอยืมรถคันนี้ไปใช้ในการถ่ายภาพแต่งงานอีกด้วยค่ะ ดูน่ารักมากๆเลยค่ะ ที่นี่หากจัดหมวดหมู่ดีๆ มีรถยนต์ชนิดที่ทำให้เราตื่นตาตื่นใจไม่น้อยเลยค่ะ เพราะแต่ละคันล้วนมีความแปลกจากการดีไซน์ของผู้ออกแบบ หลายคันน่าทึ่งค่ะ คันนี้เป็นรถแข่งนะคะ รุ่นนี้ผลิตมาแค่หลักร้อยค่ะ ชื่อว่าอีเล่ เป็นรถที่ไม่มีจุดสตาร์ทค่ะ จึงต้องใช้คนเข็นท้าย เข็นไปสักเมตรสองเมตร รถยนต์ก็จะทำงานเองค่ะ ส่วนรถเช็กโกสโลวาเกียคันนี้เป็นรถหุ้มหนังค่ะ ตัวเป็นแค่โครงเหล็ก พอเปิดหนังออกมาก็จะเห็นโครงสร้างด้านใน ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าช่วงหลังสงครามประเทศเช็กโกสโลวาเกียถูกจำกัดสิทธิเรื่องการผลิตเหล็ก คือใช้ได้น้อย จึงใช้ทำได้แค่โครง แล้วก็ใช้ผ้าใบหรือหนังที่ประเทศสามารถผลิตได้มาหุ้มตัวรถไปเท่านั้นค่ะ จนถึงปัจจุบันก็มีอายุร่วม เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ ส่วนคันนี้จากฝรั่งเศส ตั้งใจผลิตให้เป็นรถที่เล็กที่สุดในโลก มีน้ำหนักเบามาก ความแปลกสะดุดตาอยู่ที่ประตูรถที่สองด้านเปิดแตกต่างกัน ด้านหนึ่งเปิดขึ้น อีกด้านหนึ่งเปิดพับธรรมดา ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ารถคันนี้ถูกออกแบบโดยวิศวกรสองคนด้วยไอเดียต่างกัน แปลกดีจังเลยนะคะ อีกหนึ่งความน่าสนใจคือคันนี้ค่ะ ในอดีตเป็นรถที่ใช้ในฟาร์มในประเทศเยอรมนี มีกระบะแบบลังไม้ที่ต้องใช้น้ำมันเครื่องทาเพื่อรักษาสภาพไม้ ตัวถังทำด้วยไม้ทั้งคัน หายากมากค่ะ เท่าที่ทราบทั่วโลกไม่น่าจะมีเกิน สาม คัน และนี่ก็คือหนึ่งในสามที่อยู่ในประเทศของเราค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์รถแห่งนี้คือ รถการ์ตูน บี เอ็ม ดับเบิลยู Isetta สามร้อย หรือไมโครคาร์ รถชนิดนี้ผลิตที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ออกแบบโดยบริษัทผลิตตู้เย็นในประเทศอิตาลี จึงทำให้มีขนาดเล็กกระทัดรัด และมีความคล่องตัวสูงค่ะ คันนี้แปลกแหวกแนวมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะ จากประตูที่เคยอยู่ด้านข้างนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นอยู่ด้านหน้าค่ะ นี่เวลาเปิดนะคะ ก็เปิดแบบนี้เลย นี่ แบบนี้ค่ะ เจ้ารถไมโครคาร์เนี่ยนะคะ มีรวบรวมจัดแสดงไว้ที่นี่มากมายเลยล่ะค่ะ แบบไม่อาจหาดูได้ที่ไหนเลย ผู้คนนะคะก็เลยแวะเวียนมาดูกันไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ ที่นี่ยังมีรถอีกหลายแบบที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แบบที่คุณผู้ชมไม่คิดว่าจะมี แต่ว่ามีค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันนะคะ
ฝากจ่ายบิลไหมครับ
ม่อนฝากเข้าไป
ม่อนค่าน้ำม่อนค่าโทรศัพท์ม่อนครับ
ค่าบังค่ารถ
จ่ายเร็วที่ช่องจ่ายบิลด่วนหนึ่งบิลรับสติกเกอร์หนึ่งดวงสะสมแลกของวิเศษจากโดราเอมอน
ถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
อยากได้
ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
ทะเลครบรสอร่อยครบแบบทะเล กับหอยลายทอดรสเผ็ดตราปลายิ้มคลุกเคล้าได้รสชาติ ผ่านการคัดสรรอัดแน่นเต็มกระป๋อง และมีคุณค่าทางสารอาหารอืมอร่อยจริงประโยชน์จังต้องหอยลายทอดรสเผ็ดตราปลายิ้ม ปุ้มปุ้ยปลายิ้มอร่อยเต็มยิ้ม
อายุมากขึ้นมวลกระดูกเริ่มลดลง ดิฉันทานแคลเทรตพลัสค่ะ
แคลเทรตพลัสมีแคลเซียมสูง พร้อมแร่ธาตุที่ช่วยให้กระดูกแข็งแรง และวิตามินดีช่วยดูดซึมแคลเซียม
แคลเทรตพลัสเพื่อกระดูกที่แข็งแรง
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คนแรกๆเลยไหมฮะในบริเวณนี้ที่ทำบ้านแบบ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเป็นรถฮะ
คือออกแบบมามันรถการ์ตูนครับรถการ์ตูนสกูบิดู
พี่เนี่ยเป็นคนที่เป็นนักสะสม ชอบสะสมของเก่า
ปวดพี่ไปเอาของมาจากไหนครับบางอย่างผมไม่คิดว่าเฮ้ยจะมีอยู่ที่นี่
ตัวโตเนื้อแน่นเต็มกระป๋องต้องปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศคัดพิเศษ ได้คุณค่าสารอาหารกับปลาตัวโตๆซอสเข้มข้น คัดพิเศษมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ อิ่มอร่อยได้รสชาติกับปลาแมคเคอเรลแท้ๆปุ้มปุ้ยปลายิ้ม อร่อยเต็มยิ้ม
Audio Jungle.
สนับสนุนโดยปุ้มปุ้ยอร่อยเต็มยิ้ม
ให้ วันนี้ผมขอเปลี่ยนการทักทายสักนิดนะครับเพราะจะพามากินอาหารชาติอื่น แต่ฮิตเหลือเกินสำหรับคนไทยครับ อาหารญี่ปุ่นครับ อาหารญี่ปุ่นทำไมใครๆก็ชอบครับคำตอบไม่ยากครับ เพราะเคล็ดลับหลักอยู่ที่วัตถุดิบคุณภาพล้วนๆ จัดวางอย่างสวยงาม แถมคุณค่าทางโภชนาการสูง พูดง่ายๆ คือ สวยทั้งรูปจูบก็หอม เมนูที่ผมเลือกในวันนี้นะครับคือทงคัตสึหรือหมูชุบแป้งทอด ของชาติอื่นที่ดูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เมื่อเป็นสไตล์ญี่ปุ่นย่อมไม่ธรรมดา แถมทงคัตสึของร้านนี้เนี่ยยังทำโดยอดีตเชฟโรงแรมที่หันมาเปิดร้านของตัวเอง คุณมิสึโตชิเบคคุคนนี้นี่เองครับ เห็นสากจิ๋ววันนี้นะครับไม่ได้เอาไว้ตำพริกตำกระเทียมนะครับหรือจะตำส้มตำครับไม่ใช่ครับเอามาตำงาบดครับตำงาขาวนี่นะครับนี่ค่อยๆตำมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับนี่ แล้วค่อยๆตำจนมันมีกลิ่นโชยออกมาหอมๆนะครับ ถ้าตำแรงก็กระเด้งออกมาหมดเลยนะครับหรืออย่างนี้ก็ได้ครับเพื่อความมันแต่มันจะกระเด้งออกมาเราทำอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยจนมีกลิ่นหอมๆโชยมาโอ้โหกลิ่นงาขาวนี่หอมมากเลยครับ น้ำมันน้ำมันหอมระเหยมันจะออกมาครับกลิ่นหอมมาก เสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่ตักน้ำจิ้มลงไปครับ นี่น้ำจิ้มทงคัตสึครับเห็นไหมมาเป็นกระบวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตักมาใส่นะครับ น้ำจิ้มสีข้นๆอย่างนี้นะครับเป็นน้ำจิ้มของหมูทอดทงคัตสึหรือหมูชุบแป้งทอดนะครับ จะมีสามรสเลยครับ เปรี้ยวเค็มหวานนี่อร่อยหมดเลยแล้วใส่งาเข้าไปนี่จะหอมมากครับ เป็นกิจกรรมเพลินๆนะครับที่ทำระหว่างรออาหารจานหลักของเรานะครับแต่ถ้าทนหิวไม่ไหวนะครับนี่เลยครับกินเครื่องเคียงนี้ได้เลยครับอ่า เครื่องเคียงเหล่านี้แหละครับที่เป็นอาหารชุดสไตล์ญี่ปุ่นที่เน้นการกินข้าวและเครื่องเคียงที่มีผักเต้าหู้และอาหารอื่นๆตามฤดูกาลทำให้แต่ละมื้อนอกจากจะอิ่มท้องแล้วยังได้คุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนอีกด้วยเห็นถ้วยเล็กๆแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งบ่นว่าเขาให้น้อยนะครับเพราะความพิเศษก็คือเครื่องเคียงเหล่านี้เติมได้ไม่อั้นเลยครับ รสดีอ่ะ ปวยเล้งครับ อืม อืมซุปยังอร่อยเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งอิ่มนะครับ
โอ้ขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมัสครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ยังอิ่มไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าอิ่มมันกินไม่หมดแน่เลย เห็นไหมครับว่าหมูมันล้นออกมานอกตะแกรงเลยครับ นี่ แล้วที่สำคัญนะกินคู่กับสลัดกะหล่ำปลีครับ ต้องใส่น้ำสลัดด้วยถึงจะเข้ากันนะครับ นี่ครับ นี่เอาว่าเขย่าเขย่าหน่อย เป็นน้ำสลัดที่รสดีมากครับ น้ำสลัดแบบญี่ปุ่นเนี่ย โอ้โห ข้นเชียว เอาละครับ กินได้แล้วครับ นี่ครับ คลุกหน่อย คลุกหน่อย ดูรสชาติของน้ำสลัดสิ อืม หอมงามมาก นี่ครับ เห็นไหมครับ หมูสันนอกมีมันติดด้วย อืม นี่ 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 จิ้มเข้าไปแล้ว อื้อหือ แป้งบางกรอบมาก หมูนี่ก็ชุ่มฉ่ำครับ อืม น้ำจิ้มก็สามรสหอม ทงคัตสึของร้านนี้ก็มีให้เลือกทั้งสันในและสันนอกนะครับ แต่ใครไม่ชอบกินหมูหรืออยากกินอย่างอื่นบ้างเนี่ย เขาก็มีให้เลือกทั้งกุ้งทอด แซลมอนทอด ปลากระพงทอด ไก่ทอด และโคโรเกะหรือโครเกตครับ โอ้ยอิ่มมากนะครับ แต่ผมยังมีที่ว่างสำหรับของหวานเสมอครับ ของหวานร้านนี้ครับ อร่อยครับ อิ่มยังไงก็ต้องห้ามพลาดครับ เพราะอร่อยครับ นี่ครับ คัสตาร์ดครับ นี่ สไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ชิมซะหน่อย เห็นไหมเขาอบข้างหน้าเนี่ยนะครับ ยังเป็นน้ำตาลไหม้เกรียมๆเป็นคาราเมลอยู่เลยครับ อื้อหือ อืม คัสตาร์ดนี่นะครับ เนื้อเนียนหอมหวานมันนะครับ เป็นการปิดท้ายได้สมบูรณ์จริงๆครับ ฟินจริงๆเลยครับ สำหรับใครที่รักอาหารญี่ปุ่นนะครับ ต้องมาร้านนี้เลยครับ ใครที่ยังไม่เคยรักก็ต้องมาครับ แล้วจะรักอาหารญี่ปุ่นขึ้นเป็นกองเลยครับ สำหรับวันนี้ ไซโยนาระครับ
วันนี้รายการ Happy Friday พาคุณผู้ชมมาเที่ยวนครชัยศรี และวันนี้แอร์พามาที่พิพิธภัณฑ์รถเก่า เจษฎาเทคนิคมิวเซียมค่ะ คุณผู้ชมคะที่นี่เนี่ยมีรถหลากหลายค่ะ แต่ละแบบแต่ละคันเนี่ยนะคะล้วนแล้วแต่หาดูได้ยากมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นเจ้าคันนี้เนี่ยนะคะ เป็นรถที่ทำมาจากกระดาษค่ะ ก็คือเป็นกระดาษอัดกาวกับเศษผ้าคล้ายกับการทำเปเปอร์มาเช่ยกเว้นแค่ช่วงล่างค่ะที่ทำจากเหล็ก ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ รถคันนี้เป็นของเยอรมันตะวันออกค่ะ สาเหตุที่ทำจากกระดาษก็เพราะว่า ประเทศถูกจำกัดสิทธิ์ในการใช้เหล็ก ที่ผลิตออกมาแล้วมีคนซื้อก็เพราะว่าไม่มีตัวเลือก แต่พอรถโฟล์กเต่าถูกผลิตขึ้นมา รถรุ่นนี้ก็ไร้ค่าค่ะ ผู้คนซื้อขายกันด้วยบุหรี่ซองเดียวเพื่อแลกกับรถรุ่นนี้ และรถรุ่นนี้สร้างในช่วงที่มีการสร้างกำแพงเบอร์ลินทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการทำลายกำแพงเบอร์ลินอีกด้วยค่ะ หลายๆคนยังคงจำภาพยนตร์เรื่องดังของโลกได้เรื่อง Back to the Future นี่เลยค่ะคันนี้เหมือนไหมคะ รถมากมายจริงๆเลยนะคะ ยิ่งดูยิ่งมีความสุข คุณผู้ชมถ้าว่างก็แวะกันมานะคะ รับรองดีกรีความสุขได้ค่ะ แอร์ดูไปก็ประทับใจไป แล้วก็เผลอยิ้มไปแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่รถยนต์เท่านั้นนะคะ ยังมียานพาหนะที่หาดูได้ยากในโลกอีกเยอะมากมายเลยล่ะค่ะ แต่ว่าแอร์พาเที่ยวอาทิตย์เดียวคงยังไม่พอ ยังไงขอพาเที่ยวต่อในอาทิตย์หน้าแล้วกันนะคะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้ว สามารถเข้าไปเล่นเกมกับเราได้ใน Facebook ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณผู้ชมคะ นี่คือของรางวัลของเราในวันนี้ค่ะ
ไอ รักแท้บริสุทธิ์เพื่อคุณ
เข้าไปร่วมสนุกกับเราได้ใน Facebook นะคะ ขอขอบคุณ KBank Nature Gift และปุ้มปุ้ยค่ะ